ตืดจะตืดหาบางนั่งพี่น้อง มาค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพี่น้องมัดสุขูสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องจ้าวันนี้พามากินไส้ตันพี่น้องตำไส้ตันเสื้อย่ำกันเลยพี่น้องเพราะมันไม่ได้ตำไส้โคก <laughs> เหมือนเฮ็ดน้ำน้ำตำแล้วมันก็มาคุกๆค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เพิ่นนะ ซอยหอมเปใส่หอมๆพี่น้อง ต้มประมาณสี่สิบนาทีจ้ะ ถ้าต้มหน่อยก็นี่มันสิ บ่อน บ่พลอยเอิ้นว่าหยังวะ <laughs> บ่พลอยเลยพี่น้อง <laughs> อืม ก็คนอีสานนะพี่น้องเนาะมาจากบ้านนอกเลยเนี่ย อืม นัวทั้งตีนทั้ง <laughs> ทั้งสอนทั้งมือเลยพี่น้องเด้อ เผ็ดเป็นตาหน่ายค่ะ อืม หอมบ่ อืม กำลังพอดี อืม สามย่วงเลย แต่ไม่เห่าค่ะ กรุบกรุบพอดีมา อืมน้ำ น้ำปลาแดก เมนูกับแกล้ม อืมเบิ่งน้ำมันน้ำหลายพี่น้อง อืมคักเนี่ย บ้างเลย แป๊บมากวาดใหญ่พี่น้อง พวงใหญ่เห็นไหม ครับ โทรเมียบ้านเนี่ยคุณว่าไอ้หัวพี่น้องว่า โทรไปคุยธุระกับพ่อ ตั้งแต่บ่ายสามพี่น้อง จนฮอดแปดโมงสองทุ่มอะนะ บ้านนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ไปประกาศหา <laughs> ในเฟซ บอกว่าให้ <laughs> สิส่งเงินเมื่อให้ บ่คันได้พอหาหน้าที่พี่น้องได้ยินว่าสิส่งเงินให้ฟ้าวโทรโทรติดไปบ่ขาด <laughs> โอ้ยยังติดแขว อืมหาเฮ็ด คือสีงามวะเนาะ เป็นต้องน้องต้องสามพ่วงอ่ะพี่น้อง ส่วนคือหลายอันแต่กินผู้เดียวแต่ เอามาคนพี่น้องมาคน คันแม่บ่มีเสียงไหพี่น้องมื้อนี้ เผ็ดปานนี้ โอ้คักขนาดสีบักพริก เอาทั้งมือทั้งส่วนพี่น้อง ซอยกัน สดแห้งว่าไรแต่มันเผ็ด อืมเผ็ด มองหลัง อิ่มพี่น้อง ย่างหนึ่งสองอิ่มอีกมันสาม มันไปแล้ว ยำจนปวดกลางพี่น้องแค่จะกินกุ้งแล้วพี่น้องก็ค่อยเป็นแซ่บๆเรียเลือดรด <laughs> ไปแล้วค่ะพ่อกับแม่คลิปหน้าค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอาไป <laughs> เทคสอง ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อพี่น้องจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube ให้เวิร์นนั่นเองจ้าแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทาง Facebook Fanpage Wern Woei Family ค่ะเข้าไปเป็นกำลังใจให้เวิร์นน้ำเนยจ้าอีกหนึ่งช่องทางพี่น้องจ้าไปเบิ่งไปแง่งนี้เด้อค่ะเด้อก็มีเวลาก็สิมาไลฟ์สด นำกันเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วจ้าย่างเท่าที่ให้อภัยพี่น้องนี่ว่ากินกระบ้อเมิด ก็มันอิ่มนะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะ